บรรยากาศช่วงค่ำที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยมีการนัดชุมนุมมวลชนรวมตัวแสดงพลังและส่งสัญญาณไปยังพรรคการเมืองที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลใหม่ว่าประชาชนไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยบริหารประเทศอีกต่อไปนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์และนายพิชิตชัยมงคลพร้อมแกนนำภาคประชาชนเรียกร้อง 6 ข้อไม่เอาแคนดิเดตเพื่อไทยยกเลิก MOU 43 44 ห้ามแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 1 และ 2 ยกเลิกร่างแก้ไขพรบทรัพย์อิงสิทธิ์ยกเลิกร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรและยกเลิกร่างพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินโดยแกนนำต่างทยอยขึ้นเวทีปราศัยแม้จะเกิดฝนตกอย่างหนักแต่กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงกางร่มสวมเสื้อกันฝนปักหลักทำกิจกรรมต่อเนื่องยังฟังปราศัยโจมตีการทำงานของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมมีการรักษาความปลอดภัยการจราจรและบริการประชาชนกระจายอยู่ทั่วบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคาดว่าการชุมนุมดังกล่าวจะเสร็จสิ้นลงในเวลาประมาณ 21:30 น.ของค่ำคืนนี้